โดนครับนะนะ โดน โอ้โดนอีกแล้วครับนะนะ โอ้โห มีไซส์ด้วยครับ โดน มีไซส์ครับ โอ้โห แก้มแดง โอ้โห นั่นนะ ความยาวประมาณเกือบนี่ฮะ จากมือผมครับ นี่ฮะ โอเคครับ ของสวยงามแบบนี้ก็ ต้องปล่อยครับนั่นฮะไม่เก็บครับ ให้เขาได้ไป ขยายพันธุ์ต่อแล้วกัน นะครับ ถือว่าเป็นโทฟี่แห่งลำพอกครับผม ไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พบกับผมตัวเทพกระสูบ Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ เช่นเคยครับมาเข้าหมายกระสูบนะครับ <laughs> มีอยู่หมายเดียวเนี่ยฮะนานะนะครับ อ่างลำพอก อำเภอศรีขอรภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์ นะครับน้ำลดไปเยอะนะครับนะนะ นะครับ นะ กระสูบตอนนี้นะครับต้องบอกว่า หาตัวยากนะครับหาตัวยากมากเพราะว่าน้ำมันลงเยอะนะครับปลาก็ น่าจะไปรวมนะครับ อยู่กลางๆอ่างนะครับทำให้หาตัวยากนะครับ ก็ วันนี้ก็จะพยายามนะครับ หาตัวสวยๆนะครับไปฝากนะนะ ผู้ที่ชื่นชอบการตกปลากระสูบทุกท่านนะครับ นะฮะโอเคครับ วันนี้จะหมานหรือว่าจะแห้วนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ครับผมโอเคครับ
ครับนั่นนะ <coughs> สำหรับ ชุดอุปกรณ์นะครับ ก็ เช่นเคยครับ มีอยู่ตัวเดียวครับ นะ รอกนะครับ อาบูกาเซียแม็กโปนะครับ เบอร์พันนะครับ อาบูกาเซีย ตัวนี้นะครับตีลื่นนะครับนั่นนะ ลอกลั่นดีครับ ครับ ไม่ได้สปอนเซอร์ให้อาบูนะฮะ นะครับส่วนคันนะครับก็เป็นเรียวโกะนะครับนั่นนะ อ่าราคาไม่แรงครับเรียวโกะ นะครับเป็นเวทนะครับ หนึ่งขีดหกนะครับ อ่าไม่ใช่ฮะ เอาเวทนะครับหนึ่งขีดหกนะนะนะ <coughs> รองรับเหยื่อที่ นะครับ สองถึงแปดกรัมนะฮะนั่นนะนี่ คันก็ action ก็โอเคนะครับซ้ายนะครับเป็น พี อี ศูนย์จุดหก นะครับถักแปดนะนะนะ เล็กๆเลยนะครับเหยื่อนะครับ เป็น micro spoon นะครับเนื่องจากมันมันครึ้มๆวันนี้ ผมจะเลือกใช้เป็น สีทองนะครับนั่นนะ เวลาปลามันเห็นก็น่าจะดึงดูด ความสนใจปลาได้ครับโอเคครับมานะ ลุยกันครับ ครับมานะนะครับ นะเดี๋ยวจะลอง เป็น micro spoon นะครับ ขนาด สามจุดห้า กรัม ก่อนนะครับนะนะ ลงไปก่อนครับ เหยื่อเราไม่ ใหญ่มากนะครับนะนะเพราะว่า เน้นงานเล็กๆครับ ตอนเช้าๆน่าจะมีตัวนะครับ โดนนะนะ โดนครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับนะนะ เป็นกระสูบไซส์เล็กครับ กระสูบไซส์เล็ก แต่สวยครับ นี่นะครับสีเกล็ดสีทองเลยครับกระสูบลำพอกครับ นั่นนะ สวยงาม ครับกับ micro spoon นะครับ สองจุดแปด กรัมนะครับนี่นั่นนะ นะครับโอเคเลยนะครับนี่ ปล่อยนะครับนั่นนะ นะครับ สวยงามมาก โอเคครับนั่นนะปล่อยนะครับ โอเคครับไป โดนครับนะนะ โดน โดนครับ โอ้โหนะใสสวยเลยครับนะนะ โอ้ใสบอสครับ โอ้โห ครับนะนะ สูบไซบอสครับ โอ้โห แก้มแดง สุดยอดครับนะนะโอ้ นี่ครับแต้มที่สองก็โดนบอสครับนะนะ โอ้โห สวยงามครับมีไซส์ครับมีไซส์ครับกัด micro spoon สองจุดแปด กรัมครับนะนะ โอ้โห โอเคครับ ไซส์ดีไซส์สวยครับ สวยงามครับนั่นแหละ โอเคนะครับเดี๋ยวจะปล่อยนะครับนั่นนะ เห็นนะ สวยๆนะครับ สุดยอดโอเคครับไป สุดยอดครับนั่นนะ มีตัวครับถึงแม้ว่าอากาศจะปิดวันนี้ ค่อนข้างที่จะครึมนะครับนั่นนะ เหมือนฝนจะตกยังไงก็ไม่รู้ฮะแต่ก็ยังมีตัวครับผม โอเคครับ โดนอีกแล้วครับนะนะ โห มีไซส์ด้วยครับ โห โอ้โหนี่ครับนั่นนะ โอ้ สวยงามมีแล้วครับ แต้มที่สามครับ ไมโครสปูน สองจุดแปด กรัมครับนั่นนะ หมานอีกแล้วครับ โอ้ตัวนี้จุดจุดจางๆครับนั่นนะ จุดไม่เข้มนะครับนี่ เกี่ยวปากบนนี่อยู่เลยนะครับ แรงดีครับตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่มากแต่แรงดีนะครับนั่นนะ ปล่อยเลยนะครับนั่นนะ โอเคครับไป โดนนะนะอู้ไม่อยู่ น่าจะเกี่ยวนิดเดียวครับนะ โดนนะนะ โดน มีไซส์ครับ โอ้โหนะฮะ ไซบอสไซบอส ไซบอส โอ้ นั่นนะ โอ้โหนั่นนะ โอ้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 เบ็ดง้างแล้วครับ เบ็ดง้างเลยนั่นนะ มีกิโลเนี่ยครับตัวนี้ นั่นนะ โอ้โห นั่นนะ นี่ฮะกระสูบ โอ้โห เจ็ดแปดขีดไหมเนี่ยนั่นนะ โอ้โหดูขนาดมือผมครับนั่นนะ โอ้ถือว่าบอสนะครับบิ๊กบอสแล้วครับนั่นนะนี่ โอ้ยนั่นนะ ดูตะขอเบ็ดผมครับนั่นนะ ดูฮะ นี่ครับ ตะขอเบ็ดเล็กๆนี่ง้างทันทีครับนั่นนะนี่ นี่ โอ้นั่นนะ ดูครับ ดูไซส์ปลาครับนั่นนะ โอ้โห เจ็ดแปดขีดมีฮะนั่นนะ ดูครับ ใสๆเลยครับโอ้โห บิ๊กนะนั่นนะ เพิ่งเจอครับบอสครับนี่ฮะ แรงดีมากครับนั่นนะ โทฟี่ครับลำพอกครับนะฮะ โอ้ยอ้วนเต้งครับเนี่ย เจ็ดแปดขีดผมว่ามีแน่ๆครับ โอเคครับนะนะก็เช่นเคยครับ คงไม่ได้เก็บนะครับตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ จะให้เขาได้ นะครับ ไปขยายพันธุ์ตัวนะครับ ผมจะปล่อยนะครับดูขนาดมือผมครับนั่นนะ ความยาวประมาณเกือบนี่ฮะ จากมือผมครับ นี่ฮะ โอเคครับ ของสวยงามแบบนี้ก็ ต้องปล่อยครับนั่นฮะไม่เก็บครับ ให้เขาได้ไป ขยายพันธุ์ต่อแล้วกัน นะครับ ถือว่าเป็นโทฟี่แห่งลำพอกครับผม ไปครับ โดนแล้วนะ โดนแล้วครับ โดน งัดขึ้นมาครับ โอ้ไซส์ดีครับนั่นนะ โอ้ นี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่มากแต่ว่า กำลังดีครับต้องลงมาอย่างนี้ครับน่าเลี้ยง นะครับนั่นนะ งามนะครับนั่นนะ ตะขอเล็กๆครับ ครับนั่นนะ โอเคครับ แต้มที่ห้า สวยงามจริงครับนั่นนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยเช่นเคยนะครับนั่นนะ สวยงามครับ โอเคไป โดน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  โดนครับ โอ้ปลาอะไรเนี่ย โอ้ชะโดชะโดชะโดครับนั่นนะ โอ้ คิวครับนะโอ้ชะโด นี่ครับ ประมาณหนึ่งกิโลครับ นี่นั่นนะ โอ้ ตัวสีม่วงครับ ความสวยงามนะครับนั่นนะ โอ้ กลายเป็นผิดคิวครับโดนชะโดครับนั่นนะ ปล่อยครับ โดน โดนครับ โอ้ มีไซส์ครับนะนะ โดนแล้วครับ โอ้นะนะ ใสสวยด้วยครับ โอ้นั่นนะ โหนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนั่นนะตัวสีแดงนะครับ ไมโครสปูน นะครับ สองจุดแปด กรัมอยู่แล้วครับนั่นนะ โอ้โห นี่ฮะ สวยงามครับ โอ้ นี่ เกาะใต้ปากไม่เหลือแล้วครับนั่นนะ โอ้โห นี่ครับกลางป่าบัวครับนั่นนะ มีตัวครับ คงจะ ปล่อยเช่นเคยนะครับนั่นนะเนาะคงไม่ได้เก็บ นะครับให้เขาได้ไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ โอเคนะครับนั่นนะ ไปครับ โอ้โหนั่นแหละ ไซส์เล็กครับ ไซส์เล็กตัวไม่ใหญ่ครับนั่นแหละ โอเคครับปล่อยครับ โดนนั่นนะ โดนครับ โดน น่าจะชะโดหรือเปล่านะครับตรงนี้ ชะโดครับ ชะโดอีกแล้วครับ นะ แต่กัดดุครับผมกัดไมโครสปูนครับ ผิดคิวครับผม โอ้ไปแล้วครับ